จะได้กลับบ้านป่ะวันนี้ฮะเฮ้ยมาสั่นป่าไปต่อไปต่อ อีเล็ก อ๋อมาสั่นไปต่อไปต่อเด้อมาสั่นไปต่อนะมาสั่น เอา ตอนมาสั่นสวัสดีจ้ามาสั่น ขนมอีกแล้วอ่ะขนมอีกแล้ว พ่อค้าใส่ถุงแสดงว่ามีคนจอง มีคนจองแน่ๆเลย อย่าเพิ่งวิ่งนะประสานพี่ชายบ้าสี่ท้องชนกัน <laughs> โอ้ย
9 บาทจ้า
หาอยู่เดี๋ยวไปแจก
เอาไหมล่ะลูก เอาแน่ก่อนข้าม
มันอย่าละก่อนข้าม
9 บาท หน่อไม้จ้า
น้องไม่
จ้า คนสวย
หนูบอกว่าลูกค้ามันเป็นแต่หาอยากแต่ละคนก็สิไปให้ลูกค้าเปลี่ยนมากินแล้วเท่าแดงมันเป็นของขายง่ายมากแล้วเป็นหยังคือบ่ใส่ใจแม่นบ่ล่ะแม่
จ่ายอะไรคะ เออซื้อคนแน่คุณนายซื้อคนแน่คุณนาย ซื้อคนแน่คุณนาย
ว่าสิหาได้แต่ละคนมันเป็นง่ายๆได้ลูกค้า
หาอีหยังเราวันนี้หาอีหยัง
คือสิ่งแม่นี่กว่าสิเปิดให้เปิดใจรับกินแม่นบ่ล่ะมันก็บ่ได้ง่ายเพราะลูกค้าติดแล้วก็ต้องใส่ใจ
เจนี่ประสันดูชื่อผมครับประสันต้นแฟนน้องบิวรักน้องบิวคนเดียวอ๋อ น้องบิวเหรอ
จ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้อ่านประสันเผือกก่อนเผือกก่อน แม่ค้ากับลูกค้ากำลังคุยกันเสียงดังสันเผือกก่อนแป๊บนึงเผือกก่อน โอ้ เขาดังเรื่องอะไรกันเดี๋ยวก็เผือกก่อนโอ้ยืนไม้โอ้ยืนค้ำแอลแล้วยืนค้ำแอลแล้วตอนนี้ป้าใส่แถวใส่แอลแล้วมาเสร็จแม่ค่ะก็โอ้ยโอ้ยกูเผือกก่อนตอนนี้ <laughs> ไม่ดูตอน <laughs> เดี๋ยว คิดอะไรบ่ข่าว
บ่
บ่ ปาดปาด ปาดปาดปาดบ่ได้กินข้าวว่ะ
บ่
อยากกินหยังมื้อเนี่ย
ยังยัง
อยากกินหยัง สิกินหยัง
จักยังบอก
บ่อยาก
อยากอยู่
อยากอยู่อยากหยังข้าวสาร ว่ามา ว่ามาอย่าว่าแพงเด้ออย่าว่าก่อนท้องเด้อบ่มีซื้อให้เด้อ <laughs> มานี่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  มานี่ซะก่อน <laughs> เบิ่งตื่นมาสั่น <laughs> ปกติแกจะเอาเงินไงพี่20 บาทเดี๋ยวค่อยให้แก เดี๋ยวแกก็เดินกลับมา เอาแม่หนูไส้เค็มด้วยแม่
จ้า
เออ
แถมจ้า เออ
เนี่ยยังไม่จบบอกเอื้อยกลับมาคือเก่าเอาอีกจักรอบนึงเอาอีกจักรอบนึงเรื่องเผือกเศร้าบาทมาสั่น <laughs> เนี่ยค่ะว่า สวัสดีจ้าสวัสดีกันก่อนเด้อพี่น้องปองป่ายเด้อวสานนะคะ
จ้า
กลับมาแล้วซื้อหยังเอาซื้อหยังมากินบอกก่อนซื้อหยังมากินสิให้เงิน20 บาทซื้อหยังมากินแม่ยางนานแม่ยางนานบอกก่อนแม่ยาง ฮะ ซอก
เออก็กิน
ซอกขีดหมดนี่นะ
เออ
อย่าเอาไปกินเด้อ
เออ
จะเอามาเบิ่งซะก่อนซอกขีดหมด ซื้อซอกขีดหมดถามว่าไปซื้อหยังมากินไปซื้อซอกขีดหมด อย่าเอาไปหยำเด้อ
เออบ่ยำหรอก
อย่าไปหยำเด้อ
เออค่ะ
จ้าอ่ะอย่าวายหนูอย่าไปไปว่าจัน ไอ้กินซะก่อนกินซะก่อนจะบายกินซะว้าย โอ้ดีมากประสาทปะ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  ไปแล้วไปแล้วสันว้ายว้ายว้ายประสัน ว้ายเสือกใจไปแล้วพวน อ้าวโมข่อยโมข่อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ส่งแนวนี่ละพี่น้องเอ้ยโมข่อย ข่อยหาโมเดี๋ยวพี่จะแนวนี่ตัวพี่น้องเอ้ย อะค่ะแม่
จ้า
เลี้ยงเลี้ยงมาอยู่กับไอ้แก๊งแม่ไหมเลี้ยงมาสัน แก๊งวิกไว้มาสัน
เจ้าขึ้นมาสวยแต่คนงาม
โอ้ยหนูมันนี่มาสวยอย่าว่าเนี่ยนั่น FC จิจ้ากับหนูมาสวย <laughs> ทำอย่างนี้แม่ค้าพูดว่าหนูมาสายทุกร้านเลย สรุปแล้ว FC ก็รู้ว่าหนูตื่นสาย <laughs> จ้าแม่หนูไปต่อนะแม่เด้อมาสันจ้าจ้า
จ้าขอบใจจ้า
เนี่ยยังมันจบอยู่บ่บัดเนี่ยเอ้า <laughs>
แต่ว่าที่โทษถ้าเกิดว่าแม่บ่เอาให้เขาแม่บ่
ไปต่อต่อต่อนะคะสัญญายแม่สันไม่ใส่ให้ ไม่อะไรพี่ มา โมเดี๋ยวนะฮะประสัน เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้รถมันหมดก่อนหนูจะไปนั่งตรงนั้นเพราะปกติหนูจะนั่งอยู่ตรงนั้นไงเวลาหนูคุยไลฟ์ต้นมะขามต้นเนี้ย แล้วหนูจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกทีที่หนูมานะแต่ว่ารถมันเยอะอยู่เดี๋ยวให้รถเขาหมดก่อน
เจ้าให้รับ10 บาท พ่อขาด
แม่ค่ะหมูจ๋า